โอ้โห สุดจริงๆครับนะฮะสำหรับ Fender ตัวนี้เลยเลยกันนะครับนะฮะโอ้โหเป็น American Deluxe เลยกันนะครับ โอ้โหแค่ชื่อเสียงเรียงนามนี่ก็ไม่ต้องบอกแล้วว่ามันดีขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็สภาพเป็นยังไงกันดีกว่าเนาะตัวนี้เนี่ยสภาพนี่ให้ เก้าสิบห้า บวกบวกบวกเลยนะครับค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับนะ fret เฟิร์ดก็ถือว่ายังใช้ได้เยอะนะครับนะแม้จะมีการใช้งานได้ว่าเนาะอ่าเป็นของมือสองก็จะมีการใช้งานบ้างนะสึกบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ใช้งานได้ยาวนะเพราะว่า fret Fender ตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งเลยใช้ได้เลย โอ้โหเสียงแค่นี้คือไม่ต้องพูดเลยนะครับ touching นะครับโอเคเลยต่ำใช้ได้เลยแหละครับ ต่ำเรียกว่าต่ำแบบสบายมือเลยนะครับนะโอ้โหถือว่าสวยงามใครได้ไปนี่บอกตรงๆว่าตัวแบบนี้สีแบบนี้หายากมากๆจริงๆครับหายากยิ่งกว่าทองทองในคุณเดินไปซื้อที่ที่ตลาดไหนๆก็มีแต่ว่าตัวแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ และก็ราคาแบบนี้หายากมากๆบอกได้ตรงๆนะสภาพค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยเนาะอ่ะนะครับมา test กันเลยโอ้โหถ้า test ถ้า test เป็นตัวอ่าพวกบทตัด coil foot switch อะไรพวกเนี้ยโห test กันเป็นวันยังไม่จบคุยกันเป็นวันนะครับเอาแบบว่าคร่าวๆแล้วกันเนาะ ปิกอัพตัวบนก่อนเลยนะครับ อ่าต่อมามาปิกอัพตัวผสมนะครับตัวกลางกับตัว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  neck โอ้โห เพราะจริง โอ้โหไม่ต้องพูดอ่ะตัวกลางเพียวๆกันบ้าง โอ้โหมันคือมันดีทุกแก๊กเลย Fender โอ้โห แม่เจ้าคือคือจริงๆนะ บอกตามตรงว่าใครได้ไปคู่คือโชคดีเอาจริงๆมันของดีจริง ซื้อกับใครก็ไม่เหมือนกับซื้อจากพี่โบเพราะซื้อพี่โบกิไฟเรา set up เราเปลี่ยนสายให้นะเรา set up ให้คุณเนี่ยพร้อมเล่นแบบนี้เลยแต่ถ้าซื้อกับที่อื่นเราไม่รู้นะครับคุณจะต้องไปจ้างเขา set up หรือ สายเป็นสนิมแน่นอนถูกไหมครับอ่านะครับของเรานี่คือสายใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆยืดกันสดๆแบบนี้นะครับทุกตัวเราทำเหมือนเราเป็นเจ้าของเองเล่นเองทุกตัวนะครับนะเราไม่ได้ว่าทำเพื่อขายอย่างเดียวนะครับนะฮะอ่าเราทำเพื่อ ใจล้วนๆแล้วก็ เหมือนเราใช้เองอ่ะพูดง่ายๆของอ่ะถ้าเราใช้เองนะผมกล้าพูดได้เต็มปากว่ามันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม set up นี่กับกับผมเองเนี่ยคือแบบว่าเล่นได้อย่างงี้ เห็นไหมครับ อ่า นี่เลยครับนะผมออกจะออกจะแนวแบบคุยๆหน่อยแต่ว่าอยากจะให้ด้วยใจนะเพราะว่าเราเป็นคนจริงจังและจริงใจเนี่ยพูดชัดเสียงดังฟังชัดเลยนะครับนะไม่มีบิดพลิ้วแน่นอนนะครับอ้าวจัดไป โอ้ยเสียง clean มันผ่านแล้ว Fender นี่คือเสียง clean ยังไงก็จบอยู่แล้วอ่ามาฟังเสียง clean chorus นะครับ มาฟังเสียง clean chorus กันนะฮะอ่าเสียง clean chorus บ้าง โอ้โหยังบอกอยู่ว่า Fender นี่คือรีวิวเสียง clean ยังไงก็ไม่จบ แล้วมีปุ่ม กดผสมอะไรต่างๆด้วย เห็นไหมให้ sound มันกว้าง โอ้โหแม่เจ้า โอ้ย เอาไปเลยดีกว่าเอาจริงๆครับจริงๆอันนี้กล้าพูดได้เลยคือนี่จริงๆถ้าใครซื้อไปแล้วไม่พอใจเนี่ยเอาจริงๆกันยินดีรับคืนได้เลยจริงๆมันคือมันโอ้โหเล่นได้ดีมากๆอ่ะจริงๆ โอ้ย สุดจริงๆอ่ะต่อมาแล้วเสียงคั้นนั่ง โอ้โห จบทุกเสียงจริงๆนะ โอ้โหเหมือนกับแผ่นเลยเอาจริงๆเหมือนแผ่นเลยนะครับใครได้ไปนี่จบจริงๆอันนี้รีวิวคู่กับบอส จี ที หนึ่งนะครับบอส จี ที หนึ่งต่อเข้าหน้าตู้ Marshall เลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นเสียงแตกกันบ้าง rhythm เอาไงดีวะ เอาราคาเท่าไหร่ดีนะเอาจริงๆพี่จริงๆนะใครดูอยู่นี่บอกตรงว่าอินขนาดผมเล่นเองเนี่ยผม คือใช้เรียกอะไรใช้ใจเล่นนะมันยังอินขนาดนี้นะคุณพี่ถ้าเกิดว่าคุณพี่ได้ลองจับได้ลองสัมผัสดูคอมันเล่นง่ายนะครับคอนี่คือแบบเล่นง่ายเลยสบายมือเรียกว่า ไม่กลมเกินไปไม่แบนเกินไปนะครับผมเป็นคนที่มือไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่ารูดได้สบายเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการพงการเพี้ยนไม่มีเพราะว่าเรามีลูกบิดล็อกสายด้วยโอ้โหอย่างดีนะไม่ต้องห่วงนะโยกเยิกนี่ ไม่มีเพี้ยนแน่นอนเลยนะใช้ได้เลย เอามาฟังเสียงโซโล่กันบ้างนะครับ เนียนๆ โอ้ยเอาเอาเอาไปเอาไปเล่นเอง <laughs> คือจริงๆนะครับคือไม่รู้จะพูดยังไงคือมันมันจริงราคาเนี่ยคือโคตรถูกแล้วก็คุณได้ของดีนะครับซื้อกับใครอย่างที่บอกไปทุกๆคลิปคือซื้อกับใครเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าซื้อกับเราเรา set up ให้คือพร้อมเล่นแบบนี้เลยครับนะฮะเอากีตาร์ตัวนี้เหรออ๋อยังไม่ใช่ <laughs> อ่ะมาฟังเสียงแตกแบบแรงๆกันบ้าง เป็นสิบนาทีไม่ต้องเสียดายครับผมเวลานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณได้ชมของดีแล้วก็ของที่มันเรียกว่าดีจริงๆ เนี่ยนะครับมันคือมันปฏิเสธไม่ได้แล้วมันก็หลอกกันไม่ได้ด้วยคือคือในอดีตมาเนี่ยเสียงเปล่าๆเนี่ย เห็นนะคือมันดีจริงๆอ่ะเราเราไม่สามารถจะเฟกได้เลยว่ามันไม่ดีหรือจะพูดได้เลยว่ามันไม่ดีคือมันดีจริงๆนะครับ ราคานี้โคตรคุ้มบอกตามตรงว่าใครได้ไปรีบเลยนะครับช้าอดหมดนะครับซื้อขายแลก turn ได้นะครับจัดมานะครับและกีตาร์เอฟเฟกต์ยังไงอะไรก็ turn กันมาได้นะเป็นสิบนาทีที่การรีวิวนะครับที่การดูเนี่ยมันเต็มอิ่มแล้วมันก็มีความอยากมากๆเพราะว่ามันดีจริงๆอ้าวจัดไปนะครับกับ Fender American Deluxe Strato ปี สองพันเก้า อ่ะโอเคจัดไปครับผม โอเค